อ้าวทำงานทำงานดีกว่าทำงานดีกว่า โอ้ยป้าเรา นี่จวดมาแล้วครับอ้าวขุดมองไหนละตะตุงนี่ละปลามันเขานี่ละโอ้ยแมนบอเขาเพิ่งปลูกมันวังหัน ดันที่แม่ยังจะขุดสะจะขุดสะ ใช่ไหมนี่ใช่ไหมนี่ใช่ขุดตรงนี้ไหมนี่ ใช่แล้วโนดูอะเคลียร์ลิงจนเรียบร้อยแล้วโอ้ทำทางตรงนั้นหน่อยทำทางตรงนั้นหน่อยอือหือมาทานมาทาน มันเพิ่งปลูกใหม่ครับปลูกไม่ก็สร้างตัวขออยากได้สระแม่ขุดขุดขุดบ่ต้องบนมีหน้าที่ขุดก็ขุดไอ้ยาได้เลยครับได้เลย ให้แต่บอกมาให้แต่สั่งมาผมขุดให้ตลอดเลยอือหือมาทานมาทาน ก็แค่ถามซื่อๆถามซื่อๆครับโอ้ ก็มันบ่มีน้ำใส่เนาะบ่มีน้ำใส่ก็ต้องขุดสระละโอ้ยเอาใหญ่ปานใดล่ะครับโอ้ เมดไรนี่ละอ้าวแม่นบ่ครับ <laughs> แม่นละเนาะนี่พี่แสบพี่แสบผมขอขุดหน่อยโอ้โห อยากลองฝีมือครับ เห็นแกขุดมาหลายทีครับผมก็อยากลองบ้างครับโอ้มันจะเป็นยังไงเนาะเป็นยังไงเนาะ ฝีมือมันจะทุเลาลงไหมเนี่ยไอ้ยา ไม่ทุเลาลงเลยครับ ฝีมือยังไม่พัฒนาเหมือนเดิม <laughs> นี่ครับทุกคนอันนี้ก็มาดูในห้องเก๋งบ้างครับโอ้ยผมไม่ได้ขุดสาให้พี่น้องเบื้องหลายเดือนแล้วครับโอ้ยไม่ค่อยได้มาขุดครับเพราะว่าพี่แสบก็ทำงานครับจะมากิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกไม่ได้ครับ นี่ก็ขอแกขุดเลยครับ ปาดมาทานมาทาน <laughs> ได้แต่เกาครับเที่ยวไม่ได้ก็พอครับโอ้โหเกาอย่างเดียวครับช่วงนี้ แหมจักจะงามบ่งามกับบ่รู้คือกันครับอ้าวปาดปาด ผมก็กำลังหัดนะครับผมโอ้ เอาใหญ่ซ้ำนี่บ่ลูกพี่อืมสระใหญ่เท่านี้ไหมโอ้ใหญ่เท่านี้แหละใหญ่เท่านี้แหละปลามันทั้งพุ่นเอาไว้เฮ็ดหยังคือบ่ขุดให้หมดโลดลูกพี่โอ้ยเอาไว้แน่เอาไว้แน่มีหม่องลงบ่ล่ะมีหม่องลงก็เอาติล่ะไอ้ยา มาตรฐานอีหลี อือหือผมก็บอกหยอกด้วยครับ <laughs> อ่านี่ครับโอ้โหเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับโอ้ยจะงามบ่งามก็เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องอือหือ มาตรฐานคือเก่า โอ้ย นานๆได้ขับทีกับ ปวดหัวกันนะครับ <laughs> ไปไม่ค่อยเป็นครับอ้าวนี่แหละหกล้อก็รอมัวแต่แต่งบอกแซ่บอกห้านี่โอ้ยตักทำแม่ตักทำแม่ตักอยู่ครับตักอยู่ใจเย็นๆแม่ซุ่มเจ้าโอ้ยเนาะคนผึ่งหัดใหม่เนาะลูกพี่ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบขอแต่งหน่อยขอแต่งหน่อยอืมไอ้ก็เว้าหยอกซื่อๆดอก <laughs> มาตรฐานดีครับโอ้ยก็เสียดายต้นมันคือกันนะครับที่เรากรีดออกตั้งเยอะครับพี่น้องโอ้ยเฮ็ดจังไดได้ครับเขาอยากได้สระก็ต้องขุด น่าจะเพิ่งปลูกได้อาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละวะมาตรฐานคือเก่า